สวัสดีครับ เรามีรถสวยๆมานำเสนอหนึ่งคันนะครับ Ford Ranger เกียร์ธรรมดานะครับ4ประตูเกียร์ธรรมดานะฮะ เป็นตัวธรรมดานะครับไม่ใช่4 wheel นะฮะ เครื่อง 2.2 6 สปีดนะครับเอกสารชุดโอนครบ ภาษีเต็ม เรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับรถไม่ได้ล้างด้วยนะครับ จัดไปเลยครับ ซื้อรถแถมขี้โคลนด้วยนะครับ ดูภาพรวมกันก่อนนะครับ รถสวยนะฮะ ยางก็ดีนะครับนี่ยางเยิงดอกเต็มนะครับ สีสวยก็มีบ้างบางชิ้นนะฮะก็ ว่ากันไป มีบันไดข้างด้วยนะครับ นี่ ดูภาพรวมกันก่อนนะครับเป็นตัวธรรมดานะฮะไม่ใช่โฟวินนะครับ สวยนะครับโดยรวมสวยมากนะคันนี้นะครับ มี ไอ้ที่ ผ้าใบมาให้นะครับไฟไม่แตกนะฮะ ไฟไม่แตกใบหวย รถอยู่รามอินทรานะครับหรือลำลูกกานะครับ ภาพรวมสวยครับรถยกสูงพอดีเลยครับผมนี่ ยางสวยครับยางใหม่อยู่เลย นะฮะเรามาดูภาพรวมก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในรถนะครับ นี่เครื่อง 2.2 6 สปีด ยางโยโกฮาม่า ใหม่กิ๊กๆนะครับ กระจกหน้าไม่แตกไม่ร้าวนะครับสวยไฟหน้าขัดเอานะครับไม่ยากไม่เย็น มาดูข้างในกันดีกว่านะครับ ฝากระโปรงซีดนะฮะ มีซีด รถจอดตากแดด มาดูกันก่อนนะครับนี่ครับ เปิดประตูทางนู้นให้พี่หน่อย ไฟสว่างเบาะไม่ขาดนะครับ เบาะไม่ขาดภาพโดยรวมสวยนะครับนี่นะฮะไม้140,000นะครับ ไม้140,000เดี๋ยวเราจะค่อยไขให้ดูนะครับ ดูไม้กันก่อน บังไว้มองไม่เห็น นี่นะครับ ตัวกระจกขึ้นได้ทุกบานนะครับ ภาพโดยรวมสวย นี่เบาะหลังนะครับเบาะหลัง ไม่ไขกุญแจพี่หน่อย โอเค หันพวงมาลัยให้ตรงนิด ไปหันพวงมาลัยให้ตรงหน่อยดิ ดูหน้าจอหน่อย นี่นะฮะ ไฟขึ้นนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับโอเค เครื่องเงียบๆเลยครับผม แบตใหม่นะครับแบตใหม่เสียงเงียบเลยครับเกียร์ธรรมดานะ รถน่าใช้หนึ่งคันนะครับ ไฟติดครบทุกดวงเหรอครับ ไปดูฝั่งนี้มานะครับ นี่สวยๆครับ รถสวยงาม ยางอะไรก็มีให้นะครับ ดูรถได้ที่รามอินทราหรือลำลูกกานะครับโทรคุยกันได้นะครับเบอร์โทรและราคาจะลงไว้ด้านล่างนะครับ เอาฝาโปรงลงให้พี่หน่อย โอเค ขอบคุณครับ